การตอกวางศิลาฤกษ์ครั้งนี้ด้วยนะครับผม สาธุสาธุดีใจกับหลวงพ่อด้วยครับที่ได้วางศิลาฤกษ์ ศาลาอเนกประสงค์หลังนี้ ชมร่วมกันครับต่อไปก็จะเป็นการยกเสาเอกเสาโทนะครับผมชมร่วมกันครับ